สวัสดีครับ โบเธอ บ่าวท่อฉันหลบมาแล้ว นี่ฉันขังบ่าวท่อฉันไว้ 2 กี่วันแล้ววะ ขังไว้กี่วัน ต้องเรียก น้องหลบมา เรียกว่าทำหมัน 2 วันที่แล้ว วันจันทร์ วันศุกร์ น้องหลบมาประมาณวันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์นะ เออ น้องหลบมาประมาณวันเสาร์ เสาร์วะนะ นี่ บ่าวท่อฉันหลบมาแล้ว หลบมาฉันก็ขังไว้คืนนึง แล้วรุ่งเช้าฉันก็พาไปตอนเลยเธอ นี่ วานยังไม่ทันหาย โชว์วะ โชว์เม็ดมังคุดหน่อย คุณหมอก็ทำดีนี่เธอแลนี่ แมวไม่ใช่ซึมใช่ไรนี่ ร่าเริงดีนี่เธอ พร้อมเลยนะลูกบ่าวนะ พร้อมเลยนะลูกท่อนะเธอ เธอแลตอนนี้ นึกได้ปือนี่ว่ามันบ้าเมียนี่ นี่แลสภาพมันนี่ มันอยู่เหมือนแมวเด็กกัน มันอยู่เหมือนลูกแมวอัน แต่ไม่รู้มันอายุเท่าไหร ถึงว่า เออ คิดว่าสงสัยติดรถไป แต่ว่าด้วยนิสัยบ่าวท่อเธอ ขี้ขลาดหาไม่ได้แล้ว ขู่ล็อกเล็กล็อกเล็กตลอดเวลาสายตานี่ คือกลัวทุกอย่าง กังวลทุกอย่าง ถึงทีนี้ใครจะนึกอะเธอว่ามันอีบ้าเมีย ฉันไม่ใช่นึกอะ เธอแลไปกัน หูก็เริ่มดีขึ้นราซาแล้วนะเธอนะ นี่กินยากระตุ้นภูมิอยู่ เนียนทำหมันใช่ไหม คุณหมอนะ ยาไม่ใช่ไหม ทำหมันนะก็ต้องกินยาแล้วนะเธอนะ แก้ปวดแก้ไรก็ฆ่าเชื้อ แต่ว่า ยาไอ้กระตุ้นภูมิมัน ที่ว่ารักษาภายในของน้องนั้นเธอ ก็ยังต้องกินนะ ฉันลืมว่าเลยเธอ ไม่ได้ถามคุณหมอเลยว่ามันต้องกินต่อเนื่องไปถึงเท่าไหร่ มัวมัวแคบ เห็นบ่าวท่อหลบมา ลืมหมดเลย ดำใจอะไร เนี่ยนะ เอ็นดูตาเธอ อยู่เหมือนหนูตาเภาเลยบ่าวท่อฉัน เนี่ยนะ เอ็นดูนี่ อยู่เหมือนลูกแมวนี่นะเธอนะ เหลือเชื่อว่ามันอีบ้าเมียนะ ต้องเหลือเชื่อว่ามันอีหลบมาเองอย่างปลอดภัย ก็ถามว่าเจอหนูท่ออะไรยัง เจอแล้วเธอ น้องอัน เราอันไม่รู้นะว่าน้องอันไปไหนมา แต่ว่าน้องอันเดินออกมาตอนที่พี่ปุกปุ๋ยอันนั่งอยู่หลังบ้าน ถึงมาถึงอะ ถึงว่าเสียงอะไร แมวตัวไหนว่าเสียงเล็กปะเนี่ย ท่อไหมวะ ฮันแล โอ้ บ่าวท่อจริง ตกใจเม็ดตัว ถึงตอนมาอันขี้ขลาด ไม่หันให้ใครจับพึด ถึงว่า เออ เดี๋ยวตอนนี้มันเข้าบ้านหนึ่งครั้ง ถึงปัจจุบันเนี่ยเธอ ฉันยังขังอยู่เลยนะ ถึงเนี่ยอุ้มออกมา รับลม เดี๋ยวใจเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปขังต่อ เพราะว่ามันตัวเล็ก แลไม่ทัน คว้าวไม่ทันเลย ไอ้ที่ว่าโปชัวที่ว่าไปติดนี้ในหมู่บ้านนี้คือเขารู้จักหนูท่อมันแล้วนะเธอ ติดทุกหย่อมหญ้า ร้านค้าของชำเลยติดหมด ใช่ไหมบ่าวท่อ เธอดังนะ ไม่ดังพรือเธอ ติดโปรชัวร์ทั่วหมู่บ้าน <laughs> บ่าวท่อกันเธอว่า ถึงในรูปมันอยู่ตัวใหญ่นะเธอนะ ถึงแต่ว่าของจริงตัวแต่อีดนี่ หน้าผาหล่อเต็มบ่าวอย่างงู้แล้วลูกบ่าวฉัน เต็มบ่าวอย่างงู้แล้วลูกบ่าว เฮ้ย น่ารักตอนนี้ บ่าวท่อ บ่าวท่อ พาออกมารับลม ปล่อยไม่ได้เลยเธอ ขัง เดี๋ยวพาหลบไปขังก่อน อ้าว บายบายเพื่อนๆ พี่ๆ บ่าวท่อปลอดภัยดีทุกคน